สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรจะมารีวิว กล่องจับเสียงรุ่นจิ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าเหรียญ10นะครับทดสอบไปดูนะครับ นี่นะครับ กล่องนี่เหรียญ10นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นิดเดียวเองนะครับ จับก็นิดเดียวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับวิธีการเล่นยังไง สั่น สั่นสองที ปืดปืดก็ต่ำสั่นยาวก็สูงสั่นยาวสั้นก็กลางนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่คือ เราเป็นชาร์จนะครับ ใช้รุ่นชาร์จนะครับ ไม่ใช่ใช้ถ่าน 3A นะครับ ตัวนี้ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็สวิตช์ปิดเปิด เดี๋ยวเราทดสอบไปดูนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานจับให้ดูนะครับ มีการเปิดนะครับ เปิดนะครับ เริ่มแรกครับเปิดก็เราก็นั่งดูก่อนว่าจะแทงไหมเพราะว่ามันจับลูกใหม่อะไรใหม่นะครับช่วยปกติอะไรปกตินะครับ ของเรานะครับ นะครับไอทีมงานจับให้ดูสั่นกี่ที อันนี้สั่นยาวสั่นยาวทีนึงก็แทง4 5 6 6สูงเต็ง5อะไรเงี้ยพะโล้นะครับ นี่นะครับ สูงนะครับ เห็นไหม สูงนะครับ สั่น สองทีนะครับทีมงานบอกสั่นสองทีปื๊ดปื๊ดสั่นสองทีก็ต่ำครับ แทงต่ำเลยครับ3ต่ำ2ต่ำเต็งต่ำนะครับ นี่นะครับ ต่ำนะครับ2เปิดแล้วนะครับ สั่นสั้นปื๊ดปื๊ดสั่นสั้นก็เต็งต่ำก่อนเลยนะครับเราอย่าไปแทงทุกตัวเต็งต่ำเอี่ยวต่ำนะครับยืนพื้นไว้ครับ นี่นะครับต่ำนะครับ สั่นยังไงครับ สายกลางสายกลางก็สั่นยาวสั้นก็สายกลางก็ เต็ง5กัก5 4ประมาณนี้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันขึ้นสูงขึ้นต่ำแล้วก็กักไปกัก5เต็ง5นะครับ11นะครับเราก็ยังได้กินนะครับ กัก5 4เต็ง5นะครับ สั่นยาวสั่นยาวก็4 5 6ฮัลโหลนะครับตานี้เข้าไหมครับ4 5 6 4 5 6ตานี้แพ้นะครับแพ้นะครับแพ้หนึ่งตาแล้วนะครับ มันความแม่นก็70-80นะครับ สั่น2ที2ทีปื๊ดปื๊ด2ทีก็ต่ำครับผมให้เล่นต่ำเลยนะครับ11นะครับ5 3อย่างเงี้ยครับ ได้ไหม สายกลาง สายกลางก็6 3 4 5พวกนี้เต็ง5กัก5นะครับ แพ้2เปิดแล้วนะครับ นี่ครับ สายกลาง สายกลางก็3 4 5เลยนะครับสายกลางนะครับ นี่นะครับสายกลางก็3 4 5นะครับเข้านะครับของแบบนี้มันก็70 80มันไม่ 100% แต่ว่ามันก็เปอร์เซ็นต์เข้า4เปิดหลุดเปิด2เปิดแล้วก็มาเข้าต่อนะครับ สั่นอะไรครับทิ้งมานะครับ ตัวนี้ สั่นล่าง4ต่ำเต็ง4สั่น2ทีนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ4 2สายกลางที่หนูมาซื้อของสายกลางนะครับแล้วก็สายกลางก็3 4 5เต็ง4ครับ วิธีการปิดนะครับยังไงก็ติดต่อร้านช่างเชียรนะครับ 0890042574 นะครับ ขอบคุณนะครับ